พยากรณ์ดวงชะตาชาวราศีเมษในปี 2564 ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไร ติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมที่เกิดราศีเมษนะครับ เข้าสู่ TheMagiccode หมอแมนพลังเลขนะครับ ก็อยู่กับผมอาจารย์แมนนะครับ หรือว่าหมอแมนนั่นเอง กับวันนี้เนี่ยเป็นดวงรายปีในปี 2564 นะครับ ชาวราศีเมษนะครับ ก็ได้แก่คนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ไปจนถึง 13 พฤษภาคมนะครับ หรือผู้ที่ได้ผูกลัคนาแล้วนะครับ ลัคนาสถิตณราศีเมษนั่นเอง ท่านสามารถรับชมคลิปนี้ได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาราศีเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอแมนนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ เอาละครับสำหรับชาวราศีเมษหรือว่าลัคนาราศีเมษในคลิปนี้นะครับ ปี 64 จะเป็นปีที่คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดดเด่นในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ยกเข้ามาเป็นเกษตราธิบดี หรือว่าเป็นดวงดาวแห่งความหนักแน่นมั่นคงยืนยงนะครับนี่คืออิทธิพลที่ มีอิทธิพลสูงเลยกับดวงชะตาของคุณนะครับ ใครๆก็อาจจะกลัวดาวเสาร์นะครับ เพราะว่าดาวเสาร์นั้นเป็นดาวโทษทุกข์ เป็นดาวแห่งความหนักหน่วง เป็นดาวแห่งภาวะความกดดัน การแบกรับภาระนะครับ ใครๆก็มักจะหวั่นกลัว ในดวงชะตาราศีเมษตอนนี้มีดาวพระราหูซึ่งอยู่ในเรือนการเงินเขาเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์นะครับ หรือว่าราหูค้นทรัพย์เนี่ย ปรากฏว่า พอดาวเสาร์ยกย้ายเข้ามานะครับ ในเรือนกัมมะทำมุมตรีโกณกับดาวพระราหูได้เป็นดาวคู่มิตรส่งเสริมให้ ในปี 2564 นี้นะครับ ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายเรื่องของตำแหน่งแห่งหน เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่นะครับ มันก็จะบังเกิดการขยับขยายให้มันใหญ่โตขึ้น หรือถ้าเกิดไม่ได้ขยับขยายในแง่ของขนาดนะครับ ก็จะขยับขยายในแง่ของคุณภาพหรือว่ามูลค่านะครับ อาจจะมีการลงทุนนะครับ ลงทุนใหม่ๆ ขยับขยายนะครับ เรื่องของกิจการการงาน มีการลงทุนเอาสินค้าใหม่ๆเข้ามา หรือมีการลงทุนเพื่อซื้อเครื่องจักรซื้อ อะไรที่มันมาส่งเสริมให้กิจการของคุณมันมั่นคงมากขึ้นในอนาคตนะครับ มันจะเป็นการก่อร่างสร้างตัวที่สำคัญมากๆนะครับ เช่นคุณอาจจะลงทุนซื้ออะไรบางอย่าง เช่น ซื้อเครื่องจักรนะครับ ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะต่อยอดธุรกิจคุณ อาจจะซื้อเครื่องมือที่ราคาแพงขึ้นนะครับ อาจจะยังไม่ได้เห็นผลในปีหน้านี้เลย แต่ว่ามันเป็นผลดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยนะครับในเรื่องการงานเนี่ยมันจะค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับพอดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนการงานแล้วเนี่ยนะครับเขาอยู่คู่กับดาวเสาร์เป็นนิจจพังคะราชาโยคนั่นหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานที่ดีนะครับจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะได้เกณฑ์นี้นะครับซึ่งเป็นเกณฑ์สำคัญเลยนะเราก็จะได้อีกเกณฑ์หนึ่งนะครับซึ่งเขาเรียกว่าปัสสาวะเกณฑ์นะครับปัสสาวะเกณฑ์ก็คือมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็น10แก่ลัคนานะครับของราศีเมษนะครับ ก็จะเป็นองค์เกณฑ์ชั้นสูงที่ช่วยส่งเสริมให้ชาวราศีเมษมีความเจริญนะครับมีความก้าวหน้าในชีวิต แต่ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังครองคุณภาพเป็นนิจหรือว่านิจจะนะครับซึ่งแปลว่าการได้อะไรมาที่แบบว่าเสื่อมกว่ามาตรฐานต่ำกว่ามาตรฐานนิดหนึ่งที่มันไม่ค่อย 100% เพราะฉะนั้นการงานของราศีเมษในปี 64 นี้นะครับถ้าคุณหวังมุ่งหวังในตำแหน่งเฮดสูงสุดนะครับคุณอาจจะไม่ได้ในสิ่งนั้น แต่คุณอาจจะได้ในสิ่งที่มันรองลงมานะครับ คุณอาจจะอยู่ในระดับ C นะครับแล้วก็คุณหวังที่จะก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับ A แต่ในปี 64 นี้นะครับอาจารย์กำลังจะบอกว่ามันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น มันอาจจะอยู่ที่จุด B นะครับซึ่งมันสูงกว่าเดิมแต่มันอาจจะไม่ได้ไปสูง เท่ากับที่คุณตั้งความหวังไว้มันยังไม่สูงที่สุดนะครับนี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสที่มันเป็นนิจหรือนิจจักนั่นเองก็คือมันต่ำกว่ามาตรฐานหน่อยนะครับ คำว่าต่ำกว่ามาตรฐานไม่ใช่ว่ามันจะต่ำต้อยด้อยค่าซะจนต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะครับแต่มันอาจจะต่ำกว่ามาตรฐานที่เรานั้นตั้งไว้นะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่มีความ กระตือรือร้นอยู่แล้วมีความขยันอยู่แล้วนะครับมีความ มุมานะนะครับเวลาที่ตั้งใจจะทำอะไรขยันจะทำอะไรก็มักจะทำเต็มที่มีความขยันหมั่นเพียรนะครับบางทีเนี่ย ตั้งใจจะทำแล้วเนี่ย ใครจะมาเบรกหรือว่าจะมายับยั้งเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นผล นะถึงแม้จะมีเหตุผลอะไรต่างๆแต่ราศีเมษก็มักจะมีเหตุผลของตนเองอยู่เสมอนะครับแต่เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ไม่ค่อยเอาเปรียบใครหรอกก็จะตรงไปตรงมาเขาเรียกว่ามีความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง นะครับแล้วปีนี้อยากจะบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ย สิ่งที่คุณคิดเนี่ยนะครับ มันมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ในเรื่องของการงานธุรกิจต่างๆนะครับในองค์กรที่คุณตั้งความหวังไว้ มันมีสิทธิ์ที่คุณจะประสบผลสำเร็จที่จะสมหวังอย่างใครไปสมัครงานนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้นะครับสูงเลยนะครับเพียงแค่ว่า มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่มาจุกจิกกวนใจคุณเช่นตำแหน่งที่คุณไปสมัครนะครับมันอาจจะแบบ ไม่ได้ว่างตามตำแหน่งที่คุณต้องการ 100% มันอาจจะไปว่างอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับคุณก็ต้องยอมที่จะไปทำอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับแต่ถามว่าดีกว่าที่คุณเป็นอยู่ไหมดีกว่านะครับดีกว่าแน่ๆนะครับแต่อาจจะไม่ได้ตรงใจ 100% นะฮะ องค์กรนะครับสมมติว่าคุณเนี่ย ไปสมัครงานไว้2องค์กรมีองค์กรอันดับ1อันดับ2คุณอาจจะไม่ได้องค์กรอันดับ2ไออันดับ1ที่คุณตั้งความหวังไว้เนี่ยคุณอาจจะพลาดไปแล้วก็มาได้องค์กรอันดับ2แทนนะครับซึ่งมันจะลดหลั่นลงมาจากสเปคที่คุณตั้งความหวังไว้ แต่ในท้ายที่สุดแล้วในภาพรวมมันจะไม่ได้แย่นะครับมันจะไม่ได้แย่มันจะอยู่ ใน พื้นฐานแล้วก็ในขอบเขตที่ค่อนข้างดี นะอยู่ในเกณฑ์ที่คุณพึงพอใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถึงแม้มันไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ยก็ขอให้ราศีเมษใจเย็นๆนะครับหมอแมนยังยืนยันว่า คุณได้โอกาสที่ดีๆแน่นอนนะครับโดยเฉพาะนะครับ ในช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะครับระยะเวลาประมาณ6เดือนนี้ ดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง11ของลัคนาคือเป็นลาภะนะเป็นโชคเป็นลาภพฤหัสลาภะตรงนี้ถือว่าสวยมากนะครับถือว่าสวยมากก็จะได้รับการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งแห่งหนนะครับแล้วก็จะได้รับการ support สนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรนะครับหรือแม้กระทั่งคุณนำธุรกิจก็จะได้รับการสนับสนุนกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือในทุนนะหรือลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่ ที่เขา support ธุรกิจคุณนะครับตรงนี้จะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ในขณะเดียวกันคนที่ทำธุรกิจในเรื่องการงานเนี่ย ก็จะต้องมีการลงทุนนะเพราะว่าเสาร์กับราหูนะแล้วสัมพันธ์กันแล้วอยู่ในเรือนการเงินราหูค้นทรัพย์แสดงว่าเกณฑ์การลงทุนของคุณจะต้องมีอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ใช่ประเภทที่ว่าลงทุนไปแล้วเนี่ย ลงทุนทีเดียวแล้วจบแล้วก็อยู่แบบเสือนอนกินเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลไม่ต้องบริหารอะไรเนี่ยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับการที่คุณลงทุนไปแล้วคุณก็ต้องติดตามผลนะครับคอยดูว่าการลงทุนนั้น มัน ได้เขามีการงอกเงยมีการขยับขยายไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับก็ต้องดู ต้องบริหารอยู่ตลอดด้วยนะครับแล้วก็การลงทุนอาจจะลงทุนเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าลงทุนทีเดียวแล้วจบต้องมีการลงทุนเรื่อยๆนะครับเพราะเกณฑ์พระราหูล้วงทรัพย์เนี่ยเขาจะไม่ให้เงินคุณเนี่ยนอนอยู่ในกระเป๋าแบบ สบายอกสบายใจแน่นอนก็ต้องมีเรื่องให้จ่ายนะครับคราวนี้เราจะเป็นการแก้ดวงของเราอย่างไรก็คือว่าเราก็จ่ายไปกับในเรื่องของการลงทุนนะในการสร้างทรัพย์สินในการสร้างธุรกิจมันจะได้ผลดีกว่าเพราะถ้าคุณอยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องมาให้คุณจ่ายตังค์โดยที่คุณไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับ ในส่วนของความรักแล้วการเงินเนี่ยมันจะ จังหวะของมันจะคล้ายๆกันนะครับ ในช่วงสักประมาณ ต้นปีเนี่ยนะครับ ต้นปีเนี่ยเรื่องของการเงินของคุณมันจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะอยู่นะครับดาวศุกร์ก็ยังโคจร ทั้งสัมพันธ์กับดาวเสาร์นะครับทั้งโคจรเนี่ยณขณะนี้เองก็โคจรอยู่ในภพมรณะนะครับเดี๋ยวสักพักก็ไปสัมพันธ์ดาวเสาร์ก็เป็นคู่เสียทรัพย์สักพักก็ไปเป็นวินาศนะครับก็คือการเงินก็อาจจะติดขัดบ้าง นะครับแต่ว่าพอช่วงครึ่งปีหลังไปเนี่ยดาวการเงินของคุณค่อนข้างโคจรดีมากเลยนะครับแล้วก็ มันจะสัมพันธ์กับในเรื่องของความรักด้วยเช่นถ้าคุณเจอคนที่ถูกใจนะครับคนคนนั้นจะต้องสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับจะต้องสามารถ support เรื่องของการเงินการทองของคุณได้ด้วยนะครับถ้าเกิดมาแล้วแบบประเภทที่ว่ามาแบบจนๆนะครับมาแบบไม่มีจะกินนะครับหรือแม้กระทั่ง มาแล้วไม่ได้มีไอเดียที่รวยนะครับนึกออกไหมคำว่าไม่ได้มีไอเดียที่รวย นะครับคือถ้าเกิดเขามาแล้วเขาไม่ได้รวยเนี่ยไม่ใช่ความผิดนะครับแต่ถ้าเกิดเขาปราศจากความคิดที่รวยด้วยเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่ละนะครับอันนี้คือไม่ใช่ละเขาอาจจะไม่ใช่คนรวยมานะครับแต่ว่าเขามีความคิด มีความมุมานะที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวที่จะขยันนะครับทำมาหากินที่จะสร้างธุรกิจเขาเรียกว่าความคิดของเขารวยนะครับสมองของเขาเนี่ยรวย อย่างนี้คบได้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะรวยในอนาคตนะแล้วก็ช่วย support คุณได้เรื่องการเงินเพราะนั้นดูคนเนี่ยก็อย่าดูที่ภายนอกนะครับอย่าดูไม่ต้องดูที่การแต่งกายหรือว่าภายนอกรูปลักษณ์ของเขาหรอกครับดูที่มันสมองเขาดูที่ความคิดความอ่านดูที่ทัศนคติของเขา ราศีเมษนะครับชอบคนฉลาดนะครับ ราศีเมษจะต้อง คือดูคนเนี่ยต้องดูที่ว่า มีไหวพริบปฏิภาณดีมีความคิดจะพาเราชักนำเราได้ไปสู่ความสำเร็จได้ นะครับนั่นคือคู่ที่แท้จริงของชาวราศีเมษนะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพบเจอด้วยนะครับในปี 64 นี้สำหรับคนโสดนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ถือว่าคุณสามารถประคับประคองความรักของคุณได้นะครับโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ นี่ก็เป็นภาพรวมของดวงชะตาของชาวราศีเมษนะในปี 64 นะครับหมอแมนไทยเสมอว่า ราศีเมษเนี่ยกำลังจะดีขึ้นดีขึ้นนะครับแม้กระทั่งในปี 63 เนี่ยจริงๆก็ไทยดีนะครับถึงจะมี ปัญหาเยอะแยะมากมายที่เข้ามากระทบแต่ราศีเมษก็ยังผ่านมาได้และถ้าคุณเป็นราศีเมษคนหนึ่งที่กำลังนั่งฟังหมอแมนอยู่ณขณะนี้แสดงว่าคุณได้ผ่านเรื่องราวที่มันเจ็บช้ำน้ำใจที่มันสาหัสมานับไม่ถ้วนแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่มันเจ็บปวดสุดๆแล้วนะครับ ในปี 64 รับรองว่าดวงชะตาคุณดีกว่าปี 63 ดีขึ้นแน่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ราศีเมษทุกๆท่านเลยนะครับหากท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ